แมนยูทีมนักบุญโรบินฮูดแห่งเกาะอังกฤษมาแล้ว ใครยังไม่มีแต้มใครแพ้คาบ้านมา เอาแต้มไป ใครที่ชีวิตดีเกินไปสุขภาพดีเกินไป ให้มาเชียร์แมนยูครับ เสียทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ <laughs> แล้วแมนยูเหมือนกลัวเพื่อนรักเหงาครับ เพื่อนกันไม่ทิ้งกันนำ 1-0 ขึ้นมาอยู่top 5 25 นาที ไม่นานแมนยูทีมเดิมทีมดีกลับมาอันดับ 8 อยู่เคียงข้างพี่ๆหงแดงเรียบร้อย <laughs> เอาว่าอย่างน้อยก็ยังไม่เป็นท่านใต้เท้าแล้วกัน คิดว่าใครเล่นดีและเล่นแย่ที่สุดในเกมนี้ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ส่วนตัวผมเล่นดีที่สุด มันก็ยังไม่พ้นบรูโน่เฟอร์นันด์อยู่ดีนะขาดไม่ได้เลย ส่วนแย่สุดเนี่ย เอาจริงนะ ผิดหวังเอมบูโมเหมือนกันแต่ว่าคุนย่าเนี่ยก็เหมือนจะไม่ฟิตทำอะไรก็ดูไม่ค่อยปะติดปะต่อเลย แต่ส่วนที่แย่ที่สุดของแมนยูในวันนี้ครับผมให้การเปลี่ยนตัวของอโมริมเลยเปลี่ยนวิกฤตเป็นวิบัติ ดาโลเล่นดีมีประตูเล่นดีเปลี่ยนออกเล่นกระจอกเปลี่ยนเข้าครับดอกูลงมาจากเล่นดูบอลบันเทิงบันเทิงกลายเป็นบรรลัยเลย และแพ็กเกจของแมนยูครับดอกูแพ็คคู่กับอูกาเต เสียประตูครับโดนสิครับ คือจังหวะที่แมนยูขึ้นนำได้ก่อน 1-0 เนี่ยมันก็มีเฮงมีโชคพอสมควรนะคาเซมิโร่เนี่ยยิงยัดเข้ามาไม่ค่อยดีครับฉลับมาแต่ว่าดันเข้าทางดาโลไปยืนถูกที่ถูกเวลาซะแล้วไปยืนตำแหน่งเก่งและยิงเล่นทางตรงนี้นำก่อน 1-0 แต่กลัวเพื่อนรักลิเวอร์พูลเหงาไงอยู่ที่ 9 คนเดียวแมนยูขึ้นที่ 5 เนี่ยมันหนาวแปลกๆ อากาศมันไม่ค่อยบริสุทธิ์เท่าไหร่ขอลงมาอยู่กับเพื่อน จากที่เคยเก่งลูกนิ่งคราวนี้มาเสียประตูจากลูกเตะมุมโดนเอาคืนเข้ากำตามสนอง ลูกนี้โบเว่นหม่งเช็ดมาแล้วมาซาอุยเคลียร์จากเส้นได้แล้ว แต่ว่าโดนไอตัวมากัสซ่าเนี่ยซ้ำเข้าไปได้ครับ ตีเสมอ 1-1 คือดูไปก็บ่นไปนะ โอกาสอะไรทุกอย่างมันมากกว่าเขาเกือบเท่าตัวทั้งหมดครองบอลมากกว่าหรือแม้แต่ค่า XG เนี่ยเรา 1.5 กว่าก็มากกว่าเขาเป็นเท่าตัว แต่ความหละหลวมสมาธิหรือการเปลี่ยนตัวมันยิ่งทำให้แมนยูแย่ลงแย่ลงจนสุดท้ายเสียไป 3 แต้มสำคัญเหลือแค่แต้มเดียว ก็สมควรและเล่นในบ้านตี3มา 2 เกมติด 6 แต้มที่ควรจะเก็บได้ 100%เก็บได้แค่แต้มเดียวอยู่อันดับ 8 ไม่ต้องไปลุ้นยุโรปอะไรแล้ว สมควรแล้ว แล้วเกมต่อไปเตะตี3วันอังคาร เจอกับวูฟแฮมตันเจอกับบ๊วย แล้วนักบุญแบบผีแดงแบบนี้จะไม่แจกแต้มหรอครับ